MOU นี้ เนื่องจากว่าเป็นการตอบมาตราที่ 8 และมาตราที่ 9 พระราชบัญญัติสถาบันวิทยาลัยชุมชนโดยตรงนะครับ ประการที่ 2 ผมต้องขอให้สภาเห็นชอบให้ผู้อำนวยการจัดลำดับความสำคัญเรื่องการเมืองที่เป็นมิตรต่อผู้สูงอายุ เมืองแห่งสุขภาวะ และเมืองแห่งการเรียนรู้หลายช่วงวัยเนี่ยให้เป็นความจำเป็นลำดับต้น ถ้าสภาให้ความเห็นชอบให้ผู้ อำนวยการจัดเป็นความจำเป็นลำดับต้นแล้ว ผมจะได้สั่งให้รองชลชนันท์ ประธานหลักสูตรสาธารณสุข และผู้ช่วยยุทธภูมินำไปจัดกระบวนการ การใดก็ตามที่คุณถูกคำสั่งให้ไปทำเรื่องอื่น ขอให้ทำเรื่องนี้ก่อน ผลลัพธ์คือหลักสูตรจะต้องผ่าน2สภาในเดือนมิถุนายน คือเดือนหน้า เรียงลำดับความสำคัญของศูนย์น่านศึกษาและหออัตลักษณ์ใหม่ เพราะ partner ต่างๆที่ใช้เวลาและทรัพยากรของหออัตลักษณ์เป็นเพียง ขอร่วมกิจกรรมกับเราเพียงเท่านั้น แต่นี่เป็นการบรรลุมาตรา 8 และมาตรา 9 ขอให้อาจารย์ยุทธภูมิสุประการ เป็นเลขานุการมูลนิธิ น่านศึกษาตามปณิธานนายแพทย์บุญยงวงศ์รักมิตร จัดทำงบประมาณขอรับการสนับสนุนจากสสส.ในกรอบของการท่องเที่ยวโดยผู้สูงอายุเพื่อตัวเองจะได้มีอายุยืนยาว ไม่ใช่เพื่อท่องเที่ยวนะฮะ เพื่อตัวเองจะได้มีอายุยืนยาว โดยประสานกับ ประธานหลักสูตรท่องเที่ยวนะครับ ภายในกรอบงบประมาณ 0.5 ถึง 1 ล้านบาท ทั้งนี้ให้มีกระบวนการติดตามโดยผู้สูงอายุ ขอให้นำร่างโครงการนี้มาแจ้งให้สภาทราบในเดือนมิถุนายน